ไม่มีเอ็มบัปเป้ไม่มีสกอร์ฝรั่งเศสเสมอเนเธอร์แลนด์ไป ศูนย์ศูนย์ จารย์ราล์ฟ รังนิกโคตรเก๋าพาออสเตรียถล่มโปแลนด์ สามหนึ่ง ยูเครนของจริงพลิกชนะสโลวาเกีย สองหนึ่ง เดี๋ยววันนี้มาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ผลการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา โดยวันนี้คู่แรกเป็นยูเครนเอาชนะสโลวาเกียไป สองหนึ่ง โดยเกมนี้ต้องบอกเลยว่าฝั่งสโลวาเกียขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากอีวานชานสุดท้ายช่วงครึ่งหลังต้องบอกเลยว่าหนังคนละม้วนเลยยูเครนแก้เกมมาดีตีเสมอสำเร็จจากมิโคลาซานปาเลนสโกยิงไป หนึ่งหนึ่ง ทีที่ ห้าสิบสี่ จนสุดท้ายช่วงท้ายเกมได้โรมันยาเลมชุกยิงขึ้นนำให้ยูเครน สองหนึ่ง ทีที่ แปดสิบ แล้วก็จบเกมนะครับกลับกลายเป็นว่ายูเครนพลิกชนะสุดมันเลยซึ่งคู่นี้นะครับมีสถิติออกมาเหมือนกันนั่นคือประตูชัยวันนี้ของโรมันยาเลมชุกเนี่ยประตูนี้นะทำให้พี่แกกลายเป็นผู้เล่นยูเครนที่ยิงประตูมากที่สุดในศึกยูโรที่ สาม ประตูแซงหน้าคนเก่าอย่างอันเดรเชเชมโกที่ทำไว้ สอง ประตูทำให้สถานการณ์กลุ่ม E ตอนนี้นะครับนัดหน้าเนี่ยยูเครนมีคิวเจอกับเบลเยียมนั่นหมายความว่าถ้ายูเครนเสมอหรือชนะได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบสดใสแน่นอนส่วนสโลวาเกียนัดหน้าเจอโรมาเนียถ้าอยากเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนัดหน้าต้องคว้าชัยให้ได้อันนี้ก็ต้องรอรุ้นกันสำหรับกลุ่ม E คู่ต่อมานะครับออสเตรียเอาชนะโปแลนด์ สามหนึ่ง เกมนี้ต้องบอกเลยว่าฝั่งของออสเตรียขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับจากเจนอสเทาเนอร์สุดท้ายโปแลนด์มาตีเสมอได้สำเร็จเป็น หนึ่งหนึ่ง นะครับจากคริสตอฟเปียเทคแต่สุดท้ายช่วงครึ่งหลังลาฟลังนิกโอ้โหแก้เกมมาโหดเลยได้คริสตอฟเบลกาสเนอร์นะครับยิงขึ้นนำมาอีกรอบเป็น สองหนึ่ง ที่ที่ หกสิบเจ็ด สุดท้ายช่วงท้ายเกมนะครับเป็นมาโกอานาโตวิชได้จุดโทษแล้วก็ยิงปิดกล่องให้ออสเตรียชนะไป สามหนึ่ง ต้องบอกว่าผลงานของราฟลังนิกการคุมออสเตรียโอ้โหโหดจริงๆส่วนโปแลนด์นี้ต้องบอกว่าโอ้โหไม่ไหวเลวานเนี่ยได้ลงช่วงท้ายเกมนะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ทำให้ตอนนี้นะครับสถานการณ์ในกลุ่มดีนะครับโปแลนด์เนี่ยศูนย์แต้มอยู่บนตารางแล้วก็ตกรอบยูโรแล้วเรียบร้อยก็กลายเป็นทีมแรกที่ตกรอบเลยส่วนออสเตรียนะครับตอนนี้มีสามคะแนนแล้วนัดหน้าเจอกับเนเธอร์แลนด์นั่นหมายความว่าขอแค่เสมอหรือชนะเนี่ยออสเตรียก็มีสิทธิ์เข้ารอบแล้วและคู่สุดท้ายคู่เมื่อคืนนี้นะครับฝรั่งเศสเจอเนเธอร์แลนด์คู่นี้ไร้สกอร์แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มซึ่งเกมนี้นะครับต้องบอกว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงตัวจริงเนื่องจากมีการบาดเจ็บที่จมูกนะครับตอนแรกก็จะใส่หน้ากากลงแต่สุดท้ายน่าจะไม่เสี่ยงนะครับเกมนี้ก็เลยไม่ได้ลงโดยเริ่มเกมมานะครับทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหมีโอกาสหนึ่งหนึ่งหลายครั้งเลยอองตวนกรีซมันเนี่ยสองครั้งหนึ่งหนึ่งแต่ทำไม่ได้นะครับไปขาอ่อนซะก่อนแล้วก็ช่วงท้ายเกมก็เป็นฝั่งของเนเธอร์แลนด์มีโอกาสขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แต่สุดท้ายแล้วกรรมการจับล้ำหน้านะครับเป็นลูกของชาบี้ซิมอนนะครับยิงไปสุดท้ายกลายเป็นดุมฟี่เนี่ยไปยืนขวางทางเมยองนะครับแล้วกรรมการก็เลยจับล้ำหน้าลูกนี้ก็เลยไม่ได้ประตูไปนะครับแล้วก็จบเกมที่ ศูนย์ศูนย์ แบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มทำให้สถานการณ์กลุ่มดีมีโอกาสเข้ารอบสามทีมนั่นก็คือเนเธอร์แลนด์ฝรั่งเศสและก็ออสเตรียนะครับส่วนหน้าฝรั่งเศสนะครับมีคิวเจอโปแลนด์ที่ตกรอบไปแล้วนั่นหมายความว่านัดหน้านะครับขอแค่เสมอฝรั่งเศสก็การันตีเข้ารอบแล้วนะครับส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับเจอออสเตรียก็ถ้าเสมอก็เข้ารอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้นะครับออกผลเสมอเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็นผลดีของทั้งคู่เลยส่วนเกมนี้ไม่มีสกอร์นะครับแต่คนที่เล่นดีที่สุดของฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหต้องยกให้เอ็นโกโลกองเต้เลยวิ่งทั่วทั้ง map อีกแล้วนะครับสุดท้ายจบเกม รับ Man of the Match ไปครอง นี่คือประเด็นน่าสนใจและผลการแข่งขันในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ประจำคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนคืนนี้นะครับ สองทุ่มเป็นจอร์เจียเจอสหรัฐเช็ก ห้าทุ่มเป็นตุรกีเจอโปรตุเกสนะครับ เออรอดูพี่โดเลยนะครับ แล้วก็ช่วงตีสองเนี่ยเป็นโรมาเนียเจอเบลเยียมนะครับ อ่า เบลเยียมต้องบอกว่าตอนนี้อาการหนักนะครับ เพราะว่าไม่มีสักแต้มเลยนั่นหมายความว่าถ้าเกมนี้เบลเยียมเนี่ยดันแพ้ขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยโอกาสตกรอบสูงนะ เพราะฉะนั้นแล้วคืนนี้นะครับใครแฟนๆสาวกเบลเยียมเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับอ่ะรอติดตามกันนะครับ